เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวมันตาข้อลูกคิดเลขที่ 14 กค่ะ
และนางสาวพัชรินทร์ นิลบรรพตเลขที่ 16 ขค่ะ
วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องเวนิสวานิชค่ะ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ประวัติ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงแปลจากบทละครพูดเรื่อง The Merchant of Venice ของวิลเลียม เชกสเปียร์ จิตรกวีเอกของอังกฤษ เมื่อพุทธศักราช 2459 ลักษณะคำประพันธ์ แต่งเป็นกลอนสุภาพและร้อยแก้ว ความมุ่งหมาย เพื่อเป็นบทสำหรับเล่นละครพูดและเผยแพร่บทละครของเชกสเปียร์ เรื่องย่อ บาสานิโยชาวเมืองเวนิส ขอยืมเงินจากอันโตนิโยเพื่อนซึ่งเป็นพ่อค้า เพื่อเป็นค่าเดินทางไปเลือกคู่ที่เมืองเบลมอนต์ ขณะนั้นอันโตนิโยไม่มีเงิน จึงไปยืมจากยิวไชล็อก โดยสัญญาว่าถ้าไม่คืนเงินตามกำหนด จะต้องใช้หนี้เป็นเนื้อของตนหนัก1 ปอนด์ ทั้งนี้เพราะไชล็อกเกลียดชังและอาฆาตชาวคริสต์ โดยเฉพาะอันโตนิโยพ่อค้าใจดีให้คนยืมเงินโดยไม่คิดดอกเบี้ย ซึ่งเป็นการขัดผลประโยชน์ของตน บาสานิโยได้นางปอเซียสาวสวย ทายาทแห่งเศรษฐีเมืองเบลมอนต์สมปรารถนา อันโตนิโยไม่อาจชำระหนี้แก่ไชล็อกตามสัญญา เนื่องจากเรือสินค้ายังมาไม่ถึง และมีข่าวว่าเรือเหล่านั้นอับปางหมด ไชล็อกฟ้องคดีต่อศาล นางปอเซียให้สามีนำเงินไปชำระหนี้แทนอันโตนิโย ส่วนตนเองปลอมเป็นชายทำหน้าที่นายมาว่าคดี เมื่อไชล็อกไม่ยอมรับเงินที่บาสานิโยนำมาให้ ยืนยันที่จะให้ปฏิบัติตามสัญญา นางปอเซียจึงขอให้อันโตนิโยยอมทำตาม เฉือนเนื้ออันโตนิโยให้ได้พอดี1 ปอนด์ มีเลือดติดไม่ได้ มิฉะนั้นจะต้องโทษฐานผิดสัญญา ไชล็อกจะขอถอนฟ้อง นางปอเซียอ้างกฎหมายขอให้เจ้าเมืองลงโทษประหารชีวิตไชล็อกและริบทรัพย์ทั้งหมด เพราะความผิดที่มุ่งร้ายชีวิตของชาวเมือง เจ้าเมืองยกโทษประหารชีวิตให้ไชล็อก แต่ออกคำสั่งให้ทรัพย์สินของไชล็อกครึ่งหนึ่งต้องตกเป็นของรัฐ อีกครึ่งหนึ่งยกให้เป็นค่าทำขวัญแก่อันโตนิโย อันโตนิโยไม่ขอรับเงินจำนวนนี้ แต่ยื่นเงื่อนไขให้ไชล็อกเปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์และทำพินัยกรรมยกทรัพย์สมบัติให้บุตรสาว ซึ่งหนีไปอยู่กับสามีชาวคริสต์ เรื่องจบลงเมื่อเรือสินค้าของอันโตนิโย ซึ่งเข้าใจว่าอับปางได้กลับมาถึงท่าโดยปลอดภัย และทุกคนต่างพากันยินดี คุณค่าและความสำคัญ บทละครเรื่องนี้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย เพราะเคยใช้เป็นหนังสือเรียนภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษา เรื่องนี้มีเค้าโครงดี กระบวนกลอนไพเราะ ใช้โวหารคมคายหลายแห่ง และแฝงคติธรรมไว้หลายประเภท เช่น ความรัก ความเสียสละระหว่างเพื่อน ความรักความซื่อสัตย์ระหว่างสามีภรรยา การแก้ปัญหาด้วยสติปัญญา สิ่งดีงามไม่อาจพิจารณาเพียงรูปลักษณ์ภายนอก นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นสภาพสังคมของชาวยุโรปในสมัยนั้น เช่น การนับถือศาสนา และความขัดแย้งกับชาวยิว ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ